สภาพ ความสวยงามก็ถือว่าโดดเด่นนะครับของ CRF อยู่แล้ว เป็นรถแนว adventure นะครับ ส่วนความสูงของคนที่ ขับประมาณ 160 ก็ถือว่าขับได้นะ คนสูง 160 ขับได้ปกติ ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่
ฮะ
กูได้ที่ละจักหมื่น
เชื่อ20,000มั้งบอกอยู่ที่บัตรเจ้า เจ้าก็เฮ็ดบัตรไว้จะไว้จากหมื่นมันก็ได้นั่นผมบัตรผมเมื่อละแสนก็กดได้แสนแล้ว เจอ20,000ละ มาหาตังค์ก่อนนะครับเราจะไปดูรถกัน
อาเวียเบื้องร้านนี้ก่อนบ่
ร้านตรงนี้ก็มี นี่นะ ศูนย์ฮอนด้านะ ก็ไม่เห็นมีวิบาก
แต่ว่ามันสาขาเดียวนำอันนี้เด้แต่ว่าเป็นหัวกระดาษ
เดี๋ยวว่าข้างในรู้มีบ่
บ่เห็น
เออบ่เห็น ผมเคยเห็นอยู่แถวนี้ นี่ คนละร้านบ่ เมืองร้านนี้บ่ล่ะ
เอาเบื้องนี้ก็ได้
จอดรถใส่เราทั้งหนาเลยบ่ ให้พี่มาดูรถจอดที่ไหนกันเนี่ย ถึงแล้วนะครับ
ครับลูกพี่ ฟอร์ซ่า CRF
มาดู CRF อ่ะพี่ ตัว L นี่แหละครับ
ราคาตามป้ายหลังเลยพี่ 145,800
ตอนนี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ
มีดอกเบี้ย8 บาทต่อปี แล้วแต่เงื่อนไขดาวครับ พี่จะดาวเท่าไหร่ก็ว่าไปมันจะลดหลั่นตาม
ตามดอกเบี้ย
ผมดูมา
มันจะมีในเพจเขาจะบอก 0.6 ก็ใช่
0.
42
ใช่ต้องดาวมากกว่านั้นครับเดี๋ยวเชิญครับเดี๋ยวผมให้รายละเอียดก่อน
ครับคือรถที่มาดูนะครับ ตอนนี้ก็ ยังดูอยู่ครับเพราะว่ายังไม่ตัดสินใจเนาะ เพราะว่าเราต้องดูดอกเบี้ยในหลายร้านก่อนว่า ยังไงไม่เป็นไรสรุปผมซื้อรถผมจ่ายเงินเท่านี้
ครับ
ผมผ่อนเดือนละ เท่านี้
ใช่ ก็ไฟแนนซ์คิดให้อย่างเงี้ยเมื่อกี้
พี่คิดให้ผลแล้วหมดแล้วปุ๊บเท่านี้ ไม่มีเพิ่มนะ1,500นี่
เราไม่มี
ไม่มีแล้วนะ โอ้ยออกไปนี่กับเปลี่ยนที่ตมมาละ จะ ต้องเซ็ตดีหรอก <laughs> ออกไปพวกกับขี้ตมเละเตะตุ้มเป๊ะเลย 300L นะครับวันนี้ เอาละป้ายแดง เจ้ามักเลขไหนเพื่อซื้อเลขเพื่อซื้อโอ้หวย มักเลขไหน เดี๋ยวผมทายก่อน พอดีเรา มาดูรถใหม่กันนะครับ ใจมันเห็น
เห็นหนานะ
โอเคนะครับวันนี้เรามาดู CI 300L นะครับตัวใหม่นะครับ 300L แล้ว ก็ สภาพ ความสวยงามก็ถือว่าโดดเด่นนะครับของ CRF อยู่แล้ว เป็นรถแนว adventure นะครับ ส่วนความสูงของคนที่ ขับประมาณ 160 ก็ถือว่าขับได้นะ คนสูง 160 ขับได้ปกติ ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่ ลองเล่นดู ไฟลงไฟเลี้ยว ไฟหน้า อันนี้จะเป็นไฟ พาหมาก เห็นปะไฟพาหมากมันจะกระพริบพริบสองข้างเลย ไฟขอทางไฟให้ทางนะ ถ้ากดอีกทีนึงก็หาย สวยมากนะครับ Honda CRF 300L
ที่อยู่ในวันเลย
นะครับ คน ขับสูง160นี่ขี่ได้สบายนะครับ สวยมาก โอเค จ่ายเงินเรียบร้อยขับรถกลับบ้านเลยนะเรา
เลยครับรันยิน
โอเค
เยี่ยม
ต้องเอาลง
ออฟรัน
ปุ๊บ
เอาลง
แล้วฟังเสียง
ครับ น้ำมันเติมแล้วเดี๋ยวพี่จะเติมเพิ่มขนาดจะใส่ไปที่นี่นะครับพี่ ใส่เป็นสองครับ
นี่นะครับรถใหม่ป้ายแดง
เอากล้องหน่อย ลองมาได้พี่ฮอนด้าปิยะครับผม บังกดก่อน
โอเคลงหนึ่ง
ครับ อันนี้เปิดไฟผ่าหมากไว้ไง ถอยหลังก่อน ก็โอเค ขวาขึ้นก่อนเลยดิพี่ต้องเอาข้างขวาขึ้นก่อน
รถใหม่นะ ไปเลยไม่ต้องเอาตามชอบแหละตามสเต็ปตามชอบถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละ
ถ่ายถนัดฝั่งรถ พี่เอาขาขึ้นเลย พี่ถนัดฝั่งซ้ายฝั่งขวาล่ะถนัดฝั่งซ้ายก็ถ่ายตัวมางี้อ๋อถนัดอย่างนั้นเลย
ถนัดแบบไหนแบบนั้นแหละ
อ๋อ
ยาว ยาว โอเครถใหม่นะครับ ยาวเลย โอเคนะครับรถก็ได้มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เรียบร้อยครับ 300L กับ KX 140G นะครับ สุดยอดครับ